สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตอากาศกันเช่นเคยนะครับกับวันหวยออกนะฮะ 16 กันยายน 2568 ก่อนไปส่องเส้นทางฝนฟ้าวันนี้กันเราก็มาปฏิบัติตามธรรมเนียมกันก่อนนะครับ เราก็ไปดูลักษณะอากาศนะครับพี่น้องในช่วง 1 สัปดาห์หน้านะฮะหรือล่วงหน้า 7 วันกันก่อน 17 ถึง 23 กันยายน โดยจากภาพก็เป็นพื้นลมนะฮะระดับล่าง 850 เฮกโตปาสคาลชั้นฐานเมฆในช่วงต้นสัปดาห์ 17 ถึง 20 กันยายนต่อไปนี้ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะก็จะพัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยเรานะฮะ แล้วก็พัดเข้าหาร่องมรสุมที่พาดผ่านตอนกลางของประเทศ พัดสอบเข้าหานะฮะแต่พอเข้าสู่ช่วงปลายสัปดาห์คือ 21-23 กันยายนหย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์เขาก็ จะทวีกำลังแรงขึ้นนะครับพี่น้องก็เป็นพายุนั่นแหละฮะแล้วก็จะทำหน้าที่ดูดดึงนะฮะแนวลมมรสุมให้ เริ่มสร้างมอเตอร์เวย์ของตัวเองนะฮะหรือเบี่ยงเบนออกไปก็ทำให้กระแสความชื้นที่เคยเข้าสู่ พื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกและภาคกลางก็เริ่มถูกถ่ายเทออกไปบางส่วนนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับพี่น้องภาพถัดไปนี้ก็คือลมระดับบน 500 เฮกโตปาสคาลนะก็เป็น ยังคงพัดเป็นกระแสลมตะวันออกนะฮะเหนี่ยวนำความชื้นเข้าเสริมนะฮะด้วยกำลังปานกลางเข้าสู่ตอนบนของไทย โดยบางส่วนก็ผ่านพื้นที่ภาคใต้นะฮะซึ่งในช่วงต้นสัปดาห์นี้ก็เขาก็จะทำหน้าที่สนับสนุนนะครับพี่น้องการยกตัวของอากาศในบริเวณแนวร่องมรสุม แต่พอถึงช่วงปลายสัปดาห์เห็นไหมครับพี่น้องแม้ลมบนจะยังคงพัดอยู่แต่เมื่อความชื้นจากลมระดับล่างนะฮะถูกตัดตอนไปนะฮะ การสนับสนุนจากลมบนเพียงอย่างเดียวนะฮะ ก็น่าจะไม่เพียงพอที่จะสร้างฝนตกหนักได้นะฮะก็จะคงยังเหลือฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะโดยทั่วไปเป็นหย่อมๆ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เนี่ยพี่น้องจะเห็นนะฮะช่วงปลายสัปดาห์ลมระดับบนก็มีลักษณะหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนขวาเห็นไหมครับพี่น้องดันอากาศแห้งจม ลมเย็นเนี่ยครับกดเข้าสู่พื้นที่ด้านล่างบริเวณอ่าวไทยซึ่งก็จะกระทบกับภาคใต้เต็มๆนะครับ โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่วันที่ 17 นะฮะพรุ่งนี้ไปจนถึง 23 กันยายน ทุกท่านจะเห็นว่าในช่วงแรกนะครับต้นถึงกลางสัปดาห์นะครับวันที่ 17 ถึง 20 กันยายนภาคเหนือตอนบนนะฮะร่องมรสุมจะยังคง ส่งผลไม่เต็มที่นักนะฮะทำให้มีฝนปานกลางเป็นส่วนใหญ่โดยฝนจะดีทางตะวันออกของภาคนะครับก็เหนือบนก็แถบๆน่านพะเยาเชียงรายประมาณนั้น ภาคเหนือตอนล่างก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมโดยตรงนะครับพี่น้องก็จะมีฝนชุกนะฮะแล้วก็มีฝนปานกลางขึ้นไปได้หลายจังหวัดนะฮะโดยเฉพาะที่ พิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ ภาคอีสานนะครับไปดูอีสานตอนบนนะฮะก็มีฝนปานกลางเป็นหลักนะครับในช่วงแรกของสัปดาห์นี้โดยเน้นตกตามขอบของร่องมรสุมนะฮะ ก็ทางตอนล่างของภาคนะฮะอย่างจังหวัดเลยเนี่ยหนองบัวลำพู พื้นที่อีสานตอนกลางนะครับก็ได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมก็ทำให้มีฝนชุกได้นะฮะแล้วก็มีฝนปานกลางขึ้นไปในหลายพื้นที่โดยเฉพาะขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ด ในขณะที่ภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนชุกนะฮะแล้วก็มีฝนปานกลางได้ในหลายพื้นที่เช่นกันนะฮะโดยเฉพาะที่นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์นะฮะ ภาคกลางตอนบนนะฮะไปดูพื้นที่ภาคกลางบ้างก็เป็นศูนย์กลางของร่องมรสุมนะฮะก็จะมีฝนชุกแล้วก็มีฝนปานกลางขึ้นไปในเกือบทุกจังหวัดนะฮะที่เห็นไหมครับพี่น้องฝนหนาเม็ดเดียว เลยทีเดียวนะฮะภาคกลางตอนล่างนะฮะก็มีฝนชุกแล้วก็ฝนปานกลางเช่นเดียวกันนะฮะ ทั่วถึงนะฮะรวมถึงพื้นที่เมืองหลวงด้วยนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สำหรับพื้นที่ภาคกลางด้านตะวันตกนะฮะก็มีฝนชุกเช่นเดียวกันนะฮะฝนปานกลางขึ้นไปจากอิทธิพลร่วมของร่องและ ของร่องนะฮะของแนวสอบของร่องมรสุมนั่นเอง ไปดูภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนชุกและฝนปานกลางโดยเฉพาะที่จันทบุรีและตราดนะครับอันนี้ดูง่ายนะครับภาคตะวันออก ก็ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่พัดยกขึ้นไปนะฮะ ภาคใต้นะครับภาคใต้ตอนบนก็มีฝนปานกลางด้วยนะครับสองจังหวัดนี้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์จากลมมรสุมกำลังแรงแล้วก็มีลมบนช่วยนะฮะ ถ้าเป็นลมตะวันออกเนี่ยภาคใต้ตอนบนเนี่ยฝนจะดีนะครับ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็มีฝนชุกนะฮะแล้วก็มีฝนปานกลางขึ้นไปนะฮะก็จาก ลมมรสุมโดยตรงอยู่แล้วอันนี้เป็นฝั่งรับลมนะฮะสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในต้นสัปดาห์เนื่องจากลมระดับบนยังคงทำหน้าที่เป็นลมตะวันออกหรือมีคลื่นกระแสลมตะวันออกสะสมเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะทำให้ฝนจะดีนะฮะแต่ จะดีในช่วงกลางๆของภาคนะครับอย่างชุมพรสุราษฎร์นครอย่างนี้นะฮะ ไปดูช่วงปลายสัปดาห์นะครับพี่น้องวันที่ 21 ถึง 23 กันยายนนะฮะภาคเหนือตอนบนก็สวนทางกับภาคอื่นนะครับฝนก็จะกลับเพิ่มขึ้นมาเป็นฝนปานกลางทั่วไปและอาจจะมีฝน ปานกลางขึ้นไปถึงหนักบางพื้นที่ได้นะฮะทางตะวันออกเพราะร่องมรสุมขยับขึ้นไปนะครับในช่วงท้ายนี้ ภาคเหนือตอนล่างนะครับฝนก็จะยังคงตกต่อเนื่องแต่จะลดระดับลงนะฮะเหลือฝนปานกลางถึงเล็กน้อยเป็นหลักนะครับ สำหรับอีสานตอนบนนะครับฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะก็จากอิทธิพลของร่องที่ขยับขึ้นไปเช่นเดียวกับเหนือบนก็มีฝนปานกลางโดยทั่วไปนะฮะ ภาคอีสานตอนกลางนะครับก็ฝนจะลดลงนะฮะเหลือระดับฝนเล็กน้อยนะครับ ฝนเล็กน้อยปานกลางบางแห่งนะครับแล้วก็อีสานตอนล่างฝนลดลงชัดเจนนะครับเหลือเพียงฝนเล็กน้อยโดยทั่วไป สำหรับพื้นที่ภาคกลางนะฮะตอนบนฝนลดลงเช่นกันนะฮะเหลือปานกลางเป็นหย่อมๆฮะฝนเล็กน้อยเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็พื้นที่ภาคกลางตอนล่างฝนลดลงอย่างมากเลยนะฮะเหลือเพียงครึ้มฟ้าครึ้มฝนถึงฝนเล็กน้อยนะฮะอาจจะไม่ตกนะฮะ แล้วก็พื้นที่ภาคกลางด้านตะวันตกก็เช่นเดียวกันกับภาคกลางราบลุ่มตอนล่างนะครับฝนก็ลดลงเหลือเล็กน้อยโดยทั่วไปครับผม ภาคตะวันออกนะครับพี่น้องก็ฝนเล็กน้อยนะฮะลดลงเช่นกันนะฮะภาคตะวันออกเช่นเดียวกัน จะเหลือพื้นที่ที่มีฝนในระดับปานกลางเป็นหย่อมๆก็จันทบุรีและตราดนะฮะส่วนพื้นที่อื่นนะฝนเล็กน้อยถึงกับไม่ตก สำหรับพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะฝนจะหายเกือบหมดเห็นไหมครับ <laughs> เหลือเพียงครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือแทบไม่มีฝนเลยนะฮะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้น ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับฝนลดลงฮวบฮาบเช่นกันนะฮะก็ด้วยของกระแสลมระดับบนไม่เอื้อแล้วนะฮะจากที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ ก็เหลือแค่ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางภาคใต้ฝั่งตะวันออกนี่ยิ่งแล้วนะครับเพราะว่ากระแสลมบนมันม้วน ตามเข็มนาฬิกาอยู่แถวแถวอ่าวไทยนะฮะฝนหายเกือบหมดก็จะมีสภาพครึ้มฟ้าครึ้มฝนถึงกับไม่มีฝนเป็นส่วนใหญ่ กลับมาดูลักษณะอากาศของวันนี้กันนะครับพี่น้องเริ่มกันที่ลมระดับล่างนะครับชั้นฐานเมฆ850 เฮกโตปาสคาลนะฮะตัวขับเคลื่อนความชื้น โดยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะยังคงเป็นตัวขับเคลื่อนหลักนะฮะมีกำลังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะฮะเห็นไหมครับพี่น้องสีเขียวถึงเหลืองพัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นปกคลุมพื้นที่ เน้นปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและประเทศไทยรวมถึงอ่าวไทยนะฮะทิศทางลมก็มีการพุ่งเป้าเข้าหาแนวชายฝั่งภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน และเราจะเห็นนะฮะพี่น้องแนวลมพัดสอบนะฮะ convergence ที่เกิดจากลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาชนกันนะฮะก็ก่อตัวเป็นร่องมรสุม แต่ด้วยลมมีกำลังอ่อนนะครับพี่น้องอีตรงทาง พื้นที่ที่ลมมาชนกันฮะก็ทำให้ร่องมรสุมนั้นก็มีกำลังอ่อนตามนะครับพาดผ่านในแนวพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคอีสานตอนล่างซึ่งแนวนี้เองนะฮะก็จะเป็นตัวกระตุ้นนะฮะที่ทำให้เกิดฝนในพื้นที่ตอนบนของประเทศได้ในวันนี้ครับ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ตอนกลางลงไปวันนี้เจอลิ่มความกดอากาศสูงนะครับที่มีกำลังวังชาค่อนข้างดีมากเลยนะครับในวันนี้เริ่มแทรกขึ้นมาปกคลุมอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับพี่น้องบริเวณเหนือหัวเกาะบอร์เนียวประเทศมาเลเซียหรือทะเลจีนใต้ตอนล่างนั่นแหละฮะแล้วก็ภาพถัดไปนี้เราก็มาดูการเคลื่อนไหวของลมระดับบนกันฮะ จะเห็นว่ากระแสลมที่ปกคลุมประเทศไทยนะฮะเกือบทั้งหมดก็เป็นลมฝ่ายตะวันออกที่มีกำลังอ่อนๆนะครับพี่น้องอ่อนๆเลยนะฮะ ด้วยลักษณะสำคัญที่มีกำลังอ่อนแบบนี้นะฮะจึงไม่พบปัจจัยที่จะช่วยเสริมกำลังฝนได้โดยตรงอีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับอีกทั้งไม่มีแนวสอบของลมสองทิศทางที่ทำให้เกิดร่องความกดอากาศต่ำมาช่วย ดึงอากาศให้ลอยตัวขึ้นนะฮะในทางกลับกันกระแสลมที่นิ่งเนี่ยครับกระแสลมบนและก็ราบเรียบแบบนี้ ก็จะทำให้สภาวะอากาศโดยรวมนะค่อนข้างมีเสถียรภาพนะครับพี่น้องไม่แปรปรวนรุนแรงซึ่งจะทำให้ในพื้นที่ใดก็มีการยกตัวตกของฝนก็จะส่งผลให้ฝนนั้นไม่ค่อยเคลื่อนที่นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าฝนแช่นั่นเองครับจนกระทั่งเมฆสลายไปนะครับ และจากโมเดลคาดการณ์ฝนตก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับพี่น้องใน 7 โมงเช้าของวันนี้วันที่ 16 กันยายนไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 17 กันยายน เมื่อนำเรื่องราวของลมละ2ระดับเนี่ยครับพี่น้องมาประกอบกันเราก็จะได้ภาพแนวโน้มเส้นทางฝนในวันนี้เป็นดังนี้นะฮะ พี่น้องจะเห็นนะฮะลมมรสุมระดับล่างเนี่ย เป็นลูกศรสีแดงเนี่ยเห็นไหมครับยังคงทำหน้าที่ขนส่งความชื้นเข้ามาเต็มต่อเนื่องนะฮะแนวลมยังคงเน้นไปปกคลุมพื้นที่บริเวณ รอบๆปากอ่าวไทยนะครับอย่างภาคกลางราบลุ่มภาคตะวันออกนะครับราบลุ่มตอนล่างนะฮะติดปากอ่าวไทยนะฮะภาคตะวันออกอีสานล่างแล้วก็ภาคใต้ตอนบนเป็นส่วนใหญ่เนื่องจากทิศทางลมแห่งความชื้นนั้นวันนี้เบี่ยงเบนหรือถูกดึงนะฮะเริ่มถูกดึงดูดเข้าหาหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นใหม่นะฮะในวันนี้บริเวณ ทะเลจีนใต้ตอนกลางเห็นไหมครับขวามือ ซึ่งหย่อมนี้ก็เป็นตัวต้นเหตุนะฮะที่ทำให้เกิดแนวสอบของกระแสลมมรสุมนะฮะที่เป็นร่องมรสุมแบบอ่อนๆขึ้นมานั่นเอง ในขณะเดียวกันนะฮะลมมรสุมบางส่วนจะถูกดึงให้ม้วนตามเข็มนาฬิกานะเข้าหาบริเวณความกดอากาศสูงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างตามลูกศรสีแดงเห็นไหมครับพี่น้องด้านล่าง และก็เป็นที่มาของกำแพงที่มองไม่เห็นนั่นเองนะครับก็คืออิทธิพลของลิ่มความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาจากทางใต้นะครับซึ่งทำให้เกิดการจมตัวของอากาศ หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า subsidence เนี่ยนะครับพี่น้องในวงกว้างโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดนะฮะสภาวะอากาศที่ถูกกดทับนี้จะทำให้ลมระดับบนที่พัดมา แบบเรียบๆเนี่ยครับไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยนะครับในวันนี้ความชื้น ที่จะถูกส่งตัวเป็นเมฆฝนเนี่ยน้อยมากนะครับ ก็ ไปดูนะครับโดยจากวิดีโอพลวัตหรือการกระจายตัวของฝนในวันนี้นะฮะ ทุกท่านก็จะเห็นการเริ่มต้นของกลุ่มฝนที่ตกต่อเนื่องนะฮะในช่วงเช้าก็บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะฮะตั้งแต่เช้านะฮะ พอเข้าสู่ช่วงบ่ายและค่ำนะฮะกลุ่มฝนใหม่ๆก็จะเริ่มก่อตัวและกระจายตัวเพิ่มขึ้นในภาคเหนือตอนล่างนะฮะภาคกลางอีสานตอนล่างตามแนวอะไรครับ แนวร่องมรสุมหรือที่ลมมันชนกันเนี่ยเล็กๆนั่นเองนะฮะที่พาดผ่านอยู่ ในขณะที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับพี่น้อง ไม่ต้องดูเลยนะครับนั่นแทบไม่มีกลุ่มฝนให้เห็นเลยตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะก่อนที่ฝนในตอนบนจะค่อยๆสลายไปในช่วงกลางดึกครับ ไปดูคาดการณ์ฝนนะครับในแต่ละภาคนะฮะโดยพื้นที่ภาคเหนือตอนบนก็จะมีฝน ฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่นะฮะตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์ ภาคเหนือตอนล่างก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตอนบนนะฮะอีสานบนก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ตกได้ก็แถวแถวเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนม อีสานตอนกลางนะฮะก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะฮะร้อยละ 40 ของพื้นที่ตกได้แถวแถวขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญ อีสานตอนล่างนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 40 ของพื้นที่ขึ้นไปนะฮะก็หนาขึ้นเม็ดขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะพอล่องพาดผ่านก็ตกได้บริเวณจังหวัดชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์นครราชสีมาศรีสะเกษอุบลราชธานี ไปดูพื้นที่ภาคกลางนะครับพี่น้องกลางตอนบนก็ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่ตกได้จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีภาคกลางตอนล่างนะครับก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ขึ้นไปนะครับก็ตกได้บริเวณจังหวัด พระนครศรีอยุธยาสระบุรีนครปฐมนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสมุทรสาครนะฮะ ภาคกลางด้านตะวันตกที่เห็นนะฮะฝนน้อยนะครับในวันนี้แต่จะมีฝนเยอะตรงราชบุรีนะฮะโมเดลให้ฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่จังหวัดราชบุรี ภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีนะฮะ แล้วก็ภาคใต้นะครับภาคใต้ตอนบนก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันหรือฝั่งตะวันตกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดระนองพังงานะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่นะครับตกได้บริเวณจังหวัดนราธิวาสนะครับ ข้ามไปดูประเทศเพื่อนบ้านอย่างสป.ลาวกันบ้างครับพี่น้องก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 40 ของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงจำปาสักสาละวันเซกองและอัตตปือ แล้วก็มีฝนเล็กน้อยเป็นส่วนใหญ่ที่แขวงสวรรณเขตคำม่วนบริคำไซไซสมบูรณ์นะครับเชียงขวางและก็หัวพัน ไปปิดท้ายกันด้วยคลื่นลมสำหรับพี่น้องชาวเรือนะครับคลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยสูงไม่เกิน1เมตรฮะฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรและอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ